学泰文短句子比较เปรียบเทียบ เปรียบเทียบ 比较เปรียบเทียบ เปรียบเทียบ เปรียบเทียบ 比กว่า กว่า กว่า今天比昨天冷 วันนี้หนาวกว่าเมื่อวาน 今天就是วันนี้ หนาว 冷กว่า 比เมื่อวาน昨天วันนี้หนาวกว่าเมื่อวาน วันนี้หนาวกว่าเมื่อวาน昨天比今天热เมื่อวานร้อนกว่าวันนี้ เมื่อวาน就是昨天ร้อน热กว่า比今天วันนี้ เมื่อวานร้อนกว่าวันนี้ เมื่อวานร้อนกว่าวันนี้今天一定比昨天好วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน今天วันนี้一定就是ต้อง 比กว่า好ดี昨天เมื่อวาน วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน做一个比昨天更好的人เป็นคนที่ดีขึ้น就是更好一个人ดีขึ้น就是更好人就是คน เมื่อวาน昨天做一个เป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน เป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน他比我高เขาสูงกว่าฉัน他เขา高สูงกว่า比我ฉัน เขาสูงกว่าฉัน เขาสูงกว่าฉัน我比他矮ฉันเตี้ยกว่าเขา我ฉันเตี้ย矮กว่า比他เขา ฉันเตี้ยกว่าเขา ฉันเตี้ยกว่าเขา他比我白หล่อนขาวกว่าฉัน他女生可以代替说หล่อน还是เขา也可以比กว่า我ฉัน白ขาวขาว就是白色嘛หล่อนขาวกว่าฉันหล่อนขาวกว่าฉัน我比他黑ฉันดำกว่าเขาฉัน我ดำ黑กว่า比เขา他ฉันดำกว่าเขา ฉันดำกว่าเขา我比他认真工作ฉันตั้งใจทำงานมากกว่าเขา我ฉัน比กว่า他เขา认真ตั้งใจ工作ทำงาน ตั้งใจทำงาน就是认真工作ฉันตั้งใจทำงานมากกว่าเขา ฉันตั้งใจทำงานมากกว่าเขา他说的比别人多เขาพูดมากกว่าคนอื่น他เขา说พูดมากกว่า 多 คนอื่น 别人เขาพูดมากกว่าคนอื่น เขาพูดมากกว่าคนอื่น 他工作比我厉害เขาทำงานเก่งกว่าฉัน 他เขา工作ทำงานเก่ง厉害比กว่า我ฉัน เขาทำงานเก่งกว่าฉัน เขาทำงานเก่งกว่าฉัน 今天的太阳比昨天强วันนี้แดดแรงกว่าเมื่อวาน今天就是วันนี้แดดแรง就是太阳กว่า比昨天เมื่อวาน强就是แรงกว่า วันนี้แดดแรงกว่าเมื่อวาน วันนี้แดดแรงกว่าเมื่อวาน昨天雨比今天大เมื่อวานฝนตกหนักกว่าวันนี้ เมื่อวาน就是昨天ฝนตกหนัก雨下雨比就是กว่า今天วันนี้大大就是下雨大这个就是ฝนตกหนัก就对了เมื่อวานฝนตกหนักกว่าวันนี้ เมื่อวานฝนตกหนักกว่าวันนี้他看起来比我帅เขาดูหล่อกว่าผม เขา他看起来ดู比กว่า我ผม帅หล่อเขาดูหล่อกว่าผม เขาดูหล่อกว่าผม今天的风比每天都强วันนี้ลมแรงกว่าทุกวัน วันนี้今天风ลม比กว่า每天ทุกวัน强就是แรง วันนี้ลมแรงกว่าทุกวัน วันนี้ลมแรงกว่าทุกวัน แรง你们可以讲说แรง也可以如果不会讲舌的话就是วันนี้ลมแรงกว่าทุกวัน这样就可以了听得懂就好还是可以讲清楚一点就是说วันนี้ลมแรงกว่าทุกวัน วันนี้ลมแรงกว่าทุกวัน今天比昨天更累วันนี้เหนื่อยกว่าเมื่อวาน今天วันนี้比กว่า昨天เมื่อวาน更累就是เหนื่อย累就是เหนื่อย更累เหนื่อยกว่า วันนี้เหนื่อยกว่าเมื่อวาน วันนี้เหนื่อยกว่าเมื่อวาน明年要比今年好ปีหน้าต้องดีกว่าปีนี้明年就是ปีหน้าต้อง就是要好ดี比กว่า今年ปีนี้ ปีหน้าต้องดีกว่าปีนี้ ปีหน้าต้องดีกว่าปีนี้他学比别人快เขาเรียนรู้ได้เร็วกว่าคนอื่น他เขา学เรียนรู้快เร็ว比กว่า别人就是คนอื่น เขาเรียนรู้ได้เร็วกว่าคนอื่น เขาเรียนรู้ได้เร็วกว่าคนอื่น他泰语比我好ภาษาไทยเขาดีกว่าฉัน泰语ภาษาไทย他เขาดี好比กว่า我ฉัน ภาษาไทยเขาดีกว่าฉัน ภาษาไทยเขาดีกว่าฉัน。
他比我瘦เขาผอมกว่าฉัน他เขา比กว่าผอม瘦我ฉันเขาผอมกว่าฉันเขาผอมกว่าฉัน我比他胖ฉันอ้วนกว่าเขา我ฉัน比กว่า他เขา胖อ้วนฉันอ้วนกว่าเขาฉันอ้วนกว่าเขา